สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศ,ศาสตร์นะคะซึ่งวันนี้เป็นชั่วโมงที่13ของหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะการคูณวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณนะคะซึ่งเมื่อวันเสาร์นะคะก็จะเป็นในเรื่องของโจอปัญหาการคูณแบบ1ขั้นตอนนะคะก็จะเป็น2จํานวนนะคะที่คูณกันอ่ะส่วนวันนี้นะคะจะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณแบบ2ขั้นตอนนะคะ อ่ะแล้วก็ในวันนี้นะคะจะเฉลยกันบ้านให้ด้วยนะคะจากวันเสราร์ก็เดี๋ยวรอดูนะคะอ่ะทบทวนกันก่อนนะคะในส่วนของการแก้โจทย์ปัญหาการคูณนะคะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะอ่ะขั้นแรกก็คือวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะวิเคราะห์โจทย์ปัญหานักเรียนก็ต้องทราบนะคะสิ่งที่โจะกําหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามนะคะใน่วนของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนแผนภาพนะคะแล้วก็เขียนเป็นประโยคสยัญลักษณ์ออกมา อานในขั้นที่3นะคะก็จะแสดงพิธีทาแล้วก็ขั้นที่4นะคะตรวจคาตอบอามาเริ่มกันที่ตัวอย่างนะคะตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณแบบ2ขั้นตอนนะคะวันจันทร์แม่ค้าขายของได้เงิน4,900บาทวันอังคารขายได้มากกว่าวันจันทร์3เท่าวันพุธขายได้มากกว่าวันอังคาร4เท่าวันพุธแม่ค้าขายของได้เงินกี่บาท วันนี้นะคะโจทย์ของเราน,ะะนักเรียนจะเห็นว่ามันมี u ู่3วันนะคะ,ะปกติจะเจอที่เป็น2ใช่ไหมคะ2จํานวนในวันนี้เนี่ยเราต้องหาในขั้นที่1ก่อนก็คือเราจะหาวันอังคารก่อนเสร็จแล้วนะคะนําวันอังคารเนี่ยไปหาวันพุธเดี๋ยวมาดูกันนะคะมาเริ่มที่การวิเคราะห์โจทย์สิ่งที่โจ์กําหนดให้นะคะก็จะมีทั้งหมด3อย่างก็คือวันจันทร์ไม่คาขายของได้เงิน4,900บาทนะคะ อย่างที่2ก็คือวันอังคารเนี่ยขายได้มากกว่าวันจันทร์3เท่าแล้วก็สุดท้ายนะคะวันพุธขายได้มากกว่าวันอังคาร4เท่าอ่ะต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่จะถามนะคะเขาถามว่าวันพุธเนี่ยแม่ค้าขายของได้เงินกี่บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะในส่วนของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นโจทย์ปัญหาแบบ2ขั้นตอนนะคะก็จะวาดแผนภาพ2ภาพนะคะ ในภาพแรกนะคะขั้นที่1เนี่ยเราจะวางแผนในส่วนของการหาว่าวันอังคารเนี่ยขายได้กี่บาทนะคะเราก็จะใช้วันจันทร์เป็นหลักนะคะวันจันทร์นะคะวันจันทร์เนี่ยขายได้4,900บาทนะคะในภาพนี้ก็จะแสดงเป็นวันจันทร์นะคะวันจันทร์วันเดียวเนี่ยขายได้4,900บาทแล้ววันอังคารเนี่ยขายได้มากกว่าวันจันทร์3เท่าหมายความว่า วันอังคารน่ะขายได้เท่ากับวันจันทร์3วันนะคะเราก็จะวาดเพิ่มไปอีก2ภาพนะคะเป็นทั้งหมด3อ่ะถ้าวันจันทร์ขายได้4,900บาทนะคะวันอังคารขายได้เป็น3เท่าก็คือทั้ง3ภาพนี้นะคะก็จะเป็นจํานวนเงินที่ขายได้ในวันอังคารซึ่งในขั้นที่1เนี่ยภาพนี้จะแสดงการบวกของ4,900นะคะทั้งหมด3ตัวนะคะก็จะเป็น จำนวนเงินที่ขายได้ในวันอังคารนะคะอทีนี้นะคะต่อไปในขั้นที่2เนี่ยขั้นที่2เราจะต้องใช้คําตอบจากขั้นที่1เนี่ยมาคิดต่อนะคะก็คือจํานวนเงินที่ขายได้ในวันอังคารสมมติตรงนี้เราก็ยังไม่ทราบเนาะอันนี้ก็คือจํานวนเงินที่ขายได้ในวันอังคารนะคะตอนนี้เรายังไม่ทราบทีนี้เขาบอกว่าวันพุธเนี่ยขายได้มากกว่าวันอังคาร4ี่เท่าฉะนั้นเราต้องวาดนะคะ ภาพนี้เพิ่มไปอีก3ภาพนะคะเป็นทั้งหมด4ภาพอ่าเมื่อเป็น4ภาพแบบนี้นะคะอันนี้คือวันอังคารวันเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นวันอังคาร4วันเนี่ยจะได้เป็นจํานวนเงินที่ขายได้ในวันพุธนะคะอ่านั่นหมายความว่าเราจะต้องนําจํานวนเงินที่ขายได้ในวันอังคารเนี่ยมาบวกกันอีก4ตัวนะคะอาจากแผนภาพนะคะทั้ง2ขั้นตอนเนี่ยเราจะนํามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ะะซึ่งในขั้นแรกเนี่ยมันจะแสดงการคูณนะคะ3คูณกับ4,900นะคะ3คูณกับ4,900หรือเราจะสลับที่กันก็ได้นะคะแต่จากความหมายแล้วจะเป็น3คูณ4,900ต่อไปนะคะในขั้นที่2เนี่ยจะแสดงนะคะเป็นในวงเล็บนี้นะคะคูณอยู่กับ4นะคะก็จะเป็น4คูณกับวงเล็บ4,900คูณ3หรือ3 4 9คูณ 4, ก็ได้นะคะ อ่ะครูก็จะเขียนออกมาได้แบบนี้นะคะอ่ะจากประโยคสัญลักษณ์ของครูนะคะ4คูณวงเล็บ3คูณ4,900เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะก็จะเป็นไปตามความหมายของภาพนี้เลยนะคะทั้งสองภาพแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทําการสลับที่กันได้นะคะอ่ะเช่นครูก็จะทําให้เป็นวงเล็บ4,900คูณ3แล้วก็คูณ4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ความหมายนะคะจะต่างกันแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะออกมาเท่ากันนะคะอะวิธีทํานะคะขั้นแรกก็จะเขียนวันจันทร์แม่ค้าขายของได้เงิน4,900บาทต่อไปนะคะก็จะเป็นวันอังคารเนี่ยขายได้มากกว่าวันจันทร์สามเท่านะคะก็นําไปคูณกันตรงนี้นะคะเมื่อเราคูณกันเสร็จแล้วเนี่ยคำตอบที่ได้เนี่ยจะเป็นจํานวนเงินที่ขายได้ในวันอังคารนะคะ,ะก็จะเป็นวันอังคารขายได้เราก็คูณกัน สามคูณศูนย์ได้ศูนย์สามคูณศูนย์ได้ศูนย์สามคูณเก้าได้ยีบนะคะใส่เจ็ดทด2องสามคูณสีได้สิบวกสเป็นสินะคะใส่4แล้วก็ใส่1น่งตรงนี้ก็คือมีหน่วยเป็นบาทนะคะวันอังคารเนี่ยค่ะได้หนึ่งหมื่นสี่บาทต่อไปนะคะเราทราบวันอังคารแล้วเราก็จะไปหาวันพุธต่อนะคะวันพุธเนี่ยมากกว่าวันอังคารสี่เท่านะคะดังนั้นก็นำสี่ไปคูณ ตรงนี้นะคะเมื่อเราคูณเสร็จแล้วเนี่ยคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะเป็นวันพุธนะคะขายได้เท่าไหร่อ่าแล้วก็เริ่มคูณกันเลยนะคะ4ีคูณศได้0 4นคูณศได้0 4นคูณเได้28นะคะใส่8ทด2 4งคูณสได้16บวกสเป็น18นะคะใส่8แล้วก็ทด1 4ึคูณหได้4ค่ะแล้วก็บวก1เป็น5นะคะอ่ะตอนนี้นะคะคำตอบของเราจะได้เป็น58,800บาท ซึ่งก็คือคําตอบสุดท้ายนะคะที่โจทย์ถามก็คือวันพุธเนี่ยแม่ค้าขายของได้เงินกี่บาทเราก็นํามาตอบนะคะวันพุธแม่ค้าขายของได้เงิน58,800บาทอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะในขั้นตอนของการแสดงวิธีทมหาคําตอบต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบคําตอบนะคะอ่ะซึ่งครูสอน2วิธีเนาะวิธีแรกนะคะครูก็จะใช้วิธีการประมาณค่านะคะ คูก็จะประมาณค่าในวงเล็บนี้เลยนะครูจะประมาณ4,900นะคะให้ใกล้เคียงกับ5,000อ่ะประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะคะต่อไปนะคะเราก็จะนำ5,000เนี่ยคูณ3เมื่อคูณกันแล้วจะได้15,000นะคะก็จะได้ว่า15,000เนี่ยมากมากกว่า14,700นะคะอันนี้ก็คือคำตอบของเรานะคะ คำตอบจากในวงเล็บนะ14,700สีเนี่ยดูซิว่าสมเหตุสมผลไหมนะคะอ่ะตรงนี้มัน5 0าพันมากกว่าใช่ไหมคะเมื่อน,นำมาคูณแล้ว1 5 0 0 0ก็ยังมากกว่า14,700นะคะอ่ะตรงนี้ใช้ได้ต่อไปนะคะก็จะต่อจากในวงเล็บในวงเล็บเนี่ยคำตอบที่ได้เป็น14,700่ั้ยใช่ไหมคะเราก็จะนำา14,700นี่เร้เนี่ยไปประมาณต่อนะคะไปประมาณต่อให้ใกล้เคียง15,000ซึ่งครูก็จะประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเหมือนเดิมนะคะ ห่ะ1ม0 0 0าเนี่ยมากกว่า14,700ต่อไปนะคะเราก็จะนำา5,000นะคะไปคูณกับ4นะคะตามประโยคสัญลักนี้เลยนะคะไปคูณกับ4นะคะก็จะได้เป็น60,000ซึ่ง6 0 0 0 0เนี่ยมากกว่า58,800นะคะก็จะสอดคล้องกันนะคะตรงนี้มากกว่าตรงนี้ก็มากกว่านะคะสอดคล้องกันดังนั้นคำตอบของเรานะคะ58,800เนี่ยจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของการตรวจสอบคําตอบนะคะโดยการใช้ค่าประมาณนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะอ่ะซึ่งในวิธีนี้นะคะคูจะนํา14,700นะคะมาหาร3ทําไมต้องนํา1 4 7 0 0มาหารสเพราะว่าจากเดิมนะคะ14,700เนี่ยเป็นคําตอบในวงเล็บใช่ไหมคะทีนี้ 4,900คูณ3เนี่ยได้14,700ดังนั้นครูจะนำผลคูณนะคะมาหารด้วยจำนวนใดจำนวน1น,นะคะซึ่งครูเลือก3เพราะว่า3เนี่ยนำไปหารแล้วหาได้ง่ายกว่า4,900นะคะถ้าครูนำ14,700ไปหารด้วย3คำตอบที่ได้นะคะออกมาเท่ากับ4,900คำตอบนี้ก็จะถูกต้องนะคะ,ะซึ่งมันก็เท่ากันนะคะนักเรียนสามารถลองหารดูได้นะคะ อต่อไปนะคะในวงเล็บน,นี้ถูกต้องแล้วต่อไปก็มาต่อกันที่ตรงนี้นะคะ4กับ58,800นะคะครูก็จะนำา58,800หารด้วย4เพราะอะไรเพราะว่า58,800เป็นคำตอบสุดท้ายใช่ไหมคะแล้วก็4เนี่ยเป็นขั้นสุดท้ายที่เราคูณไปครูก็จะจับคู่กันนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ย4มันคูณอยู่กับในวงเล็บใช่ไหมคะในวงเล็บเนี่ยที่เราคิดได้ก็คือ14,700ดังนั้น ถ้าเรานำ5 8า0 8 0หารด้วย4นะคะมันจะถูกต้องก็ต่อเมื่อคำตอบผลหารเนี่ยเท่ากับ14,700นะคะซึ่งมันก็เท่ากันนะคะ,ะดังนั้นนะคะคำตอบของเรานะคะ5 8 8 0 0เนี่ยจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ,ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการเฉลยกันบ้านนะคะในหน้าที่54แล้วก็ จะมาเริ่มทำกันในหน้าที่55นะคะวันนี้จะทำไปพร้อมกับครูเลยนะคะซึ่งในหน้าที่55เนี่ยจะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณแบบ2ขั้นตอนนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่54นะคะในแบบฝึกหัดที่ครูสั่งให้เป็นกันบ้านนะคะเมื่อวันเสราร์ก็โจทย์เนี่ยมันจะต่อเนื่องกับในข้อที่1นะคะมาดูกันนะคะถ้าโรงละครเปิดการแสดงละคร3รอบนะคะจะได้เงินจากการขายบัตรทั้งหมดกี่บาทขั้นแรกนะคะเราต้องทราบก่อนว่า แต่ละรอบเนี่ยเขาได้กี่บาทนะคะเราก็จะนําคําตอบที่ได้จากข้อ1นนะคะมาใช้ซึ่งคําตอบก็คือ8 1 2 5 0หบาทนะคะอันนี้ก็คือ1รอบควรจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะอันต่อมานะคะก็คือในส่วนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะซึ่งสิ่งที่โจทย์กําหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามก็สิ่งที่โจทย์กาหนดให้เนี่ยก็จะใช้จากข้อที่1ได้เลยนะคะส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือถามว่าจะได้เงินจากการขายบัตรทั้งหมดกี่บาทนะคะ เมื่อวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะก็จะมาวาดแผนภาพนะคะ,ะสีเขียวหนึ่งรูปนะคะก็จะแทนการขายบัตรนะคะหนึ่งรอบนะคะซึ่งหนึ่งรอบเนี่ยขายได้แปด5มืหนึ่งพันสอง้อยหสิบาทนะคะตรงนี้แสดงหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบได้เงินแปด5มืหนึ่งพันสอง้อยห้าสิบาท ทีนี้เขาถามว่าถ้า3รอบจะได้เงินกี่บาทนะคะก็จะเป็นแผนภาพแบบนี้นะคะสีเขียวเนี่ยทั้งหมด3ภาพนะคะเดี๋ยวครูก็จะวาดให้ครบทั้ง3ภาพนะคะนี่ก็วาดครบทั้ง3ภาพแล้วนะคะก็จะเป็นทั้งหมด3ช่องแบบนี้นะคะซึ่งภาพนี้ก็จะแสดงนะคะการนำา8ดหมืนเนี่ยไปบวกกันทั้งหมด3ตัวนะคะก็จะได้เป็นคำตอบหรือเราจะใช้ ประโยคสัญลักษณ์การคูณก็ได้นะคะก็จะได้เป็น3คูณด้วย8 1 2 5 0นะคะอันในส่วนของประโยคสัญลักษณ์นะคะถ้านักเรียนนะคะเขียนเป็น81,250นะคะคูณ3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้ก็ได้นะคะไม่ผิดนะคะต่อไปนะคะเมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราก็จะไปทำการแสดงวิธีทำนะคะ ขั้นแรกนะคะในการแสดงดีธรรมนะคะนักเรียนทราบสิ่งใดก่อนนะคะก็นํามาเขียนในข้อนี้นะคะสิ่งที่จะเขียนไปก็คือ81,250นะคะก็คือจํานวนเงินนะคะที่ขายบัตรได้ในแต่ละรอบนะคะ,ะแล้วก็สิ่งที่เราจะเขียนต่อไปก็คือ3ใช่ไหมคะ3คืออะไร3ก็คือรอบนะคะที่โรงละครจะเปิดการแสดงนะคะต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เจอถามว่าโรงละครจะได้เงินจากการขายบัตรทั้งหมดกี่บาทนะคะああซึ่งเราจะนำา8 2 5มเนี่ยไปคูณกับ3นะคะเราจะคูณกันในนี้เลยนะอะ3คูน0ได้0 3คูน5ได้15ใส่5ทด1 3คูน2ได้6บก1เป็น7 3คูน1ได้3 3คูน8ได้24นะคะ อะตอนนี้นะคะคำตอบที่เราได้ก็คือ2 4 3 7 5 0นาทะคะซึ่งหน่วยก็จะเป็นบาทนะคะอ่ะแล้วก็จะนำไปตอบได้แล้วนะคะว่าโรงละครแห่งนี้นะคะจะได้เงินจากการขายบัตรทั้งหมด2,43,750บาทก็เสร็จในเซอนของการแสดงดีทำนะคะต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะซึ่งครูก็ให้นักเรียนทําด้วยนะคะแต่ว่า ไม่ได้บังคับว่าให้ทําวิธีไหนนะคะให้ในักเรียนเลือกทําได้เลยครูก็จะไม่เฉลยให้ดูนะคะเพราะว่าครูก็ไม่ได้เน้นตรงการตรวจสอบคําตอบนะคะว่าจะต้องเหมือนครูนะคะครูเน้นในส่วนของการแสดงที่ทํานะคะแล้วก็การวิเคราะห์โจทย์นะคะใน2ขั้นนี้นะคะใน2ขั้นนี้นะคะที่ครูเน้นนะคะ,ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเริ่มทำในหน้าที่55กันต่อเลยนะคะ ในหน้าที่55นะคะก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณแบบ2ขั้นตอนนะคะให้เรียนทําไปพร้อมกับคูได้นะคะหรือว่าจะดูให้เสร็จแล้วก็ทําหรือว่าจะทําก่อนแล้วค่อยมาดูเฉลยก็ได้นะคะจากโจทย์นะคะวีนาเก็บแตงโมในไร่ได้4ี5 0กิกโลกร,รมัมกิติเก็บแตงโมได้เป็น4เท่าของวีนานะคะตะวันเก็บแตงโมได้เป็น6เท่าของกิติตตะวันเก็บแตงโมได้กี่กิโลกร,รัมนะคะในโจทย์ข้อนี้จะมีคนอยู่ทั้งหมด กี่คนคะอ่ะมีทั้งหมด3คนนะคะมีวีนานะคะแล้วก็มีกิติแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือตะวันนะคะซึ่งเขาถามหาว่าตะวันเนี่ยเก็บแตงโมได้กี่กิโลกร,รัมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันในส่วนของขั้นของการวิเคราะห์โจทย์นะคะโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็จะมี วีนาเก็บแตงโมในไร่ได้4,650กิโลกร,รัมนะคะอย่างที่2ก็คือกิติเก็บแตงโมได้เป็น4เท่าของวีนาแล้วก็สุดท้ายนะคะตะวันเก็บแตงโมได้เป็น6เท่าของกิติอาจจะโจทย์ข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ครูให้ดูนะคะเมื่อต้นคลิปส่วนในสิ่งที่โจทย์ถามก็จะเป็นตะวันเก็บแตงโมได้กี่กิโลกร,รัมนะคะอะเดี๋ยวครูก็จะนําไปเขียนนะคะนักเรียนก็เขียนไปเลยก็ได้นะคะ เมื่อนำมาเขียนก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาอ่ะก็จะมีทั้งหมด2ภาพนะคะในขั้นที่1นะคะจะเป็นการหาว่ากิตินะคะเก็บแตงโมได้กี่กิโลกร,รัมนะคะอ่ะโดยที่ครูจะใช้ข้อมูลจากวีนานะคะก็คืออ่ะแทนด้วยภาพสีเขียวนี้นะคะอันนี้จะแทนด้วยวีนานะคะเก็บ ได้4,650กิโลกรัมนะคะอันนี้ก็คือของวีนานะคะอ่าต่อไปนะคะเราจะหาของกิติใช่ไหมคะซึ่งกิติเนี่ยเก็บแตงโมได้มากกว่าวีนานะคะเป็น4เท่าเราก็จะทําเป็นสี่ภาพนะคะทําสี่เหลี่ยมนี้เป็นทั้งหมดสภาพก็จะได้เป็นของกิตินะคะอ่ะมะามา่วาดเป็นสี่ภาพแล้วนะคะก็จะเป็นสี่เท่าซึ่งก็จะเป็นจํานวนที่กิติเก็บแตงโมได้นะคะ อ่ะซึ่งเราก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเท่าไหร่เนาะอ่ะต่อไปนะคะจะเป็นการวาดในขั้นที่2ในขั้นที่2เนี่ยจะเป็นการหาว่าตะวันเนี่ยเก็บแตงโมได้กี่กิโลกร,รัมนะคะซึ่งเราจะใช้คําตอบจากในขั้นที่1นนะคะก็คือแตงโมที่กิติเก็บได้นะคะมาคิดต่อในขั้นที่2นะคะอ่ะสมมุติว่าครูจะวาดภาพนี้นะคะให้แทนจํานวนของแตงโมที่กิติเก็บได้นะคะ เ่งตะวันเนี่ยจะเก็บแตงโมได้เป็น6เท่าของกิตินะคะ6เท่าของกิติก็คือจะมีภาพที่เป็นสีส้มนะคะทั้งหมด6ภาพนะคะถึงจะเท่ากับของกิตินะคะครูก็จะวาดนะคะทั้งหมด6ภาพนะคะอ่ะ6ภาพนี้นะคะก็จะแสดงจำนวนของแตงโมท,ที่ตะวันเก็บได้นะคะอ่ะทั้งหมดนะคะสองภาพที่เราวาดได้เนี่ยเราจะนำมาเขียนเป็น ประโยคสัญลักษณ์นะคะามาดูนะคะในส่วนของขั้นที่1เนี่ยขั้นที่1เนี่ยจากภาพนะคะมันจะเป็น4,650นบะคะบวกกันอยู่4ตัวนะคะหรือเขียนในการคูณก็จะเป็น4คูณด้วย4,650นะคะอ่าแบบนี้ทีนี้ในขั้นที่2นะคะก็จะเป็นคำตอบจากในขั้นแรกนะคะก็คือวงเล็บเนี่ยนะคะคำตอบในวงเล็บนะคะบวกกันอยู่6ตัวนะคะซึ่งก็จะนำไปคูณ6 ะะซึ่งถ้าแปลเป็นความหมายนะคะก็จะเป็น6คูณ4คูณ4,650นะคะแบบนี้นะคะ,ะทีนี้ถ้าเราจะนำไปเขียนเป็นประโยคสัลกษณ์นะคะอย่างที่บอกว่ามันสามารถที่จะสลับที่กันได้นะคะครูก็จะเขียนเป็น4,650คูณ4นะคะแล้วก็สุดท้ายก็นำไปคูณ6เขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มแสดงที่ทานะคะอ่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะขั้นแรกเนี่ยโจทย์ก็จะบอกว่าวีนาเก็บแตงโมในไร่ได้4,650กิโลกร,รัมนะคะเราก็จะนำไปเขียนเลยอ่าเมื่อเราได้ในบรรทัดแรกนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นของกิตตินะคะกิตติเนี่ยเก็บแตงโมได้เป็นสเท่าของวีนานะคะเราก็จะนำมาเขียนในบรรทัดถัดไปนะคะ อ่ะซึ่งในขั้นนี้เราก็จะนำไปคูณกันใช่ไหมคะ <S <s เมื่อคูณกันแล้วนะคะผลคูณที่ได้เนี่ยก็จะเป็นจำนวนของแตงโมทีท่กิติเก็บได้นะคะอ่ะตรงนั้นตรงนี้นะคะในบรรทันที่3ก็จะเป็นกิติเก็บแตงโมได้นะคะตรงนี้นะคะหน่วยก็จะเป็นกิโลกร,รมัมอ่ะเราก็จะมาเริ่มคูณกันนะคะ4,0คูณได้0 4คูณ5ได้20นะคะใส่ศูนทด2 4คูณ6ได้24บวก2เป็น26แสนะคะใส่ด2 4คูณ4ได้16บวก2เป็น18อ่ะตอนนี้นะคะเราก็จะได้คำตอบของกิตินะคะกิตินั่งเก็บแตงโมได้18,600กิโลกรัมนะคะอ่ะซึ่งยังไม่ใช่คำตอบที่โจทย์ถามนะคะโจทย์ถามของตะวันนะคะเราต้องนำไปคิดต่ออ่ะต่อไปเราก็จะนำไปคูณต่อนะคะคูณกับอะไรก็คือคูณกับ ที่โจทย์ให้มาก็คือตะวันเก็บแตงโมได้เป็น6เท่าของกิตินะคะเราก็เขียนไปเมื่อเราคูณกันนะคะคําตอบผลคูณที่ได้นะคะก็จะเป็นคําตอบของเราก็คือตะวันเก็บแตงโมได้เราก็นําไปคูณกันนะคะ6กคูณศย์ได้0 6นย์หกคูณได้0 6นย์หคูณหได้36มสใส่หกทดสามหคูณแได้48บนะคะบวก3าเป็น51นะคะใส่1ทดห้า อ่ะแล้วก็6คูณ1ได้6นะคะบวก5เป็น11นะคะตอนนี้นะคะคำตอบที่เราได้ก็คือ1 1 1 6 0 0นะคะซึ่งหน่วยก็คือกิโลกร,รมัมอ่ะแล้วก็จะได้คำตอบนะคะอ่ะเราก็จะตอบว่าตะวันเก็บแตงโมได้1 1 1 6 0 0หน่หน่วยเป็นกิโลกร,รัมนะคะ อันนี้ก็เสร็จในส่วนของการแสดงที่ทำแล้วก็หาคำตอบนะคะส่วนในส่วนของการตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะอันนี้ครูจะให้นักเรียนไปทำเองนะคะอาจทำวิธีไหนก็ได้นะคะครูไม่ได้บังคับนะคะไม่ได้ซีเรียสเลยก็ให้ลองทำมาดูนะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายนะคะในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการคูณนะคะ หน้าที่54วันนี้ก็ที่ให้ทําไปก็จะเป็นการแก้โจทย์ปัญหาการคูณแบบ2ขั้นตอนนะคะก็เหลือในส่วนของการตรวจคําตอบนะคะให้ในักเรียนทําเองนะคะจะทำํำที่ไหนก็ได้เนาะไม่ต้องกังวลว่าจะถูกหรือผิดนะคะครูไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะคะทีนี้นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณน,นะคะก็จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะสําหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ